สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกรักพระเจ้าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะช่วยให้คุณรู้จักพระเจ้าอย่างถูกต้องค่ะ ตอนนี้อยู่กับปามี่ชนัญญามโนขันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวหลายคนมากๆ นั่นคือการดูดวงค่ะ ก่อนอื่นอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนค่ะ ปามี่เคยดูหนังสั้น dark ๆอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า ผู้ชายคนหนึ่งไปหาหมอดู อยากให้ดูโชคชะตาให้ว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นสักที หมอดูบอกว่าเขาจะอายุสั้นอยู่ได้ไม่นาน อาจจะไม่ถึงเจ็ดวัน ดวงของเขาแย่สุดๆ แล้วผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกเศร้าและเสียใจมากค่ะ ก็เลยใช้ชีวิตไปวันๆอยู่แบบไม่มีความหวังอะไร เพราะคิดว่าไหนๆก็ต้องไปอยู่แล้ว ในที่สุดเขาคิดมากจนกระทั่งตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองในเวลาไม่ถึงเจ็ดวันอย่างที่หมอดูบอกจริงๆ คุณผู้ฟังเคยดูดวงกันไหมคะ เคยรู้สึกกันไหมคะว่าหลังจากดูดวงแล้วชีวิตหรือปัญหาต่างๆก็ไม่ได้เบาขึ้น แต่กลับกังวลมากกว่าเดิม อย่างเรื่องเล่าเมื่อสักครู่ เพราะเวลาเราดูดวงเราเอาอนาคตไปฝากไว้กับคำพูดของคนอื่น ทั้งที่จริงๆแล้ว อนาคตมันเกิดจากการเลือกว่าคุณจะเชื่ออะไร เหตุผลที่คนหันไปหาหมอดู ก็เพราะใจเรามีความไม่มั่นคงค่ะ เราอยากรู้อนาคต อยากได้คำตอบเวลามีปัญหา บางทีการได้ฟังอะไรดีๆ ก็ฮีลใจ ก็เหมือนเป็นกำลังใจทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้น และก็ในสังคมไทยเอง หรือในโซนเอเชียเอง ความเชื่อเรื่องดวงชะตาก็อยู่คู่กับวัฒนธรรม มันเลยเป็นเรื่องที่คนจำนวนมากคุ้นชินไปแล้ว แต่ปัญหาคือ คำทำนายเหล่านี้ไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ส่วนมากเป็นคำพูดกว้างๆ ที่ทุกคนเชื่อมโยงกับตัวเองได้ แล้วเราก็มักจำเฉพาะสิ่งที่ตรง สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ถูกใจ แต่ลืมสิ่งที่ไม่ตรงกับใจไปเลย และบ่อยครั้งก็มีการชักจูงให้เสียเงินเสียทอง หรือทำพิธีแก้เคล็ด ซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบให้กับชีวิตของเราจริงๆ นักจิตวิทยาอธิบายว่าการดูดวงคือการเล่นกับความคิดความรู้สึกของเราค่ะ เช่น ใช้คำพูดกว้างๆ ที่ทุกคนฟังแล้วว่านี่แหละตรงกับเราเลย หรือเล่นกับความเชื่อที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ทั้งที่จริงๆแล้วไม่มีพลังอะไรสักอย่าง สรุปแล้วการดูดวงมันก็เหมือนกับยาใจชั่วคราวค่ะ ที่ทำให้เราสบายใจแค่ตอนนั้น แต่ก็ไม่ได้แก้ปัญหาชีวิตของเราจริงๆ ตรงกันข้าม พระเจ้าทรงเป็นผู้เดียวที่รู้อนาคตของเราค่ะ พระองค์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด พระธรรมตอนนี้กำลังบอกว่า พระเจ้าไม่ได้ให้เราต้องพึ่งคำทำนายที่คลุมเครือและเชื่อถือไม่ได้ แต่ต้องการให้เรามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม มีประสบการณ์กับพระเจ้าผ่านการอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ และการฟังพระคำของพระเจ้า การดูดวงอาจทำให้เรารู้สึกดี สบายใจชั่วคราวค่ะ แต่การพึ่งพาพระเจ้าจะทำให้ชีวิตเรามั่นคง มีเป้าหมาย มีอนาคตที่ดี และที่สำคัญให้ความหวังที่แท้จริงกับเราค่ะ ดังนั้น ถ้าวันใดใจคุณกังวล แทนที่จะหันไปหาหมอดู ลองหันมาคุยกับพระเจ้าผ่านการอธิษฐานกันดูนะคะ เพราะพระองค์รู้จักและรักคุณเกินกว่าที่คุณจะคิดและจินตนาการได้ พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับคุณแล้วค่ะ และพระองค์จะให้คุณมีอนาคตที่ดีอย่างแน่นอน หากวันนี้คุณอยากเรียนรู้การอธิษฐานหรือพูดคุยกับพระเจ้า กด Subscribe ช่องของเราไว้นะคะ หรือทักมาหาเราเพื่อพูดคุยเพิ่มเติมได้ที่เพจรู้จักพระเจ้า หรือจะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ด้วยเหมือนกัน เรายินดีอย่างมากที่จะให้คำแนะนำกับคุณค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนคือลูกรักพระเจ้า แล้วพบกันใหม่กับลูกรักพระเจ้าพอดแคสต์ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ